ก่อกำเนิด APEC ความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกเชื่อมสองภูมิภาคของโลกให้เป็นหนึ่งเดียว อีกไม่นานเกินรอ ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ในครั้งนี้ด้วย โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ในการประชุมพบหน้ากันเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรก หลังต้องจัดประชุมทางไกลผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในปีที่ผ่านมา จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ และรองนายกรัฐมนตรีทุกท่านเป็นรองประธานกรรมการ แถมมีอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ เป็นกรรมการและเลขานุการอีกด้วยนะคะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มทวนความสำคัญของ APEC กันสักหน่อยดีกว่า ว่าชื่อที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆนี้ จริงๆแล้วมีจุดเริ่มต้นอย่างไร และมีความหมายขนาดไหนสำหรับประเทศไทย รวมถึงประเทศในเขตเศรษฐกิจ APEC ทั้งหมดกันค่ะ
ครับ APEC เนี่ยคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับของกลุ่มประเทศที่อยู่ใน ทวีปเอเชีย แล้วก็ภาคพื้นมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับซึ่งความร่วมมือนี้เนี่ยจริงๆแล้วพูดคุยกันมานานนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วก็ความร่วมมือนี้เนี่ยก็เป็นความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นจากการประชุมอาเซียน อาเซียนของเราเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วนะครับวันที่ แปด สิงหาคมปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด แล้วก็มีพัฒนาการเรื่อยมาจนในที่สุดเนี่ยประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพอถึงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยมีสมาชิกอยู่ หก ประเทศนะครับก็คือไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไนนะครับรวมกับประเทศคู่เจรจา หก ประเทศก็คือออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ นิวซีแลนด์ แคนาดา แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับก็มีความร่วมมือมีปฏิสัมพันธ์มูลค่าการค้าการลงทุนขนาดเศรษฐกิจเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพอถึงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยนะครับออสเตรเลียซึ่งก็ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลจากคนอื่นๆถูกต้องไหมครับก็เลยชวน สิบสอง ประเทศนี้นะครับก็คือประเทศอาเซียน หก ประเทศ บวกกับคู่เจรจา หก ประเทศเนี่ยมาสร้างความร่วมมืออย่างเป็นทางการกัน แล้วก็เรียกความร่วมมือทางเศรษฐกิจเนี่ยว่า Asia Pacific Economic Cooperation ซึ่งตัวย่อก็คือ APEC นะครับเพราะฉะนั้นนับจากการประชุมครั้งแรกนะครับที่รัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจมาคุยกันที่กรุงแคนเบราประเทศออสเตรเลียในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยจนถึงปัจจุบัน APEC ก็มีอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับนอกจาก สิบสอง ประเทศนี้แล้วนะครับในภายหลังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในเวทีโลกที่เป็นไทม์ไลน์หลักด้วยก็คือเรื่องของการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่สหภาพโซเวียตกำลังจะล่มสลายเนี่ยหลายๆประเทศเองก็รู้แล้วแหละว่าระเบียบโลกใหม่จะกลายเป็นระเบียบโลกที่ อเมริกาเป็นคนจัดใช่ไหมครับ และอเมริกาเองมีความร่วมมือกับใครอยู่ คนเหล่านั้นก็อยากที่จะไปร่วมมือกับอเมริกาด้วย และอเมริกาซึ่งเป็นผู้เล่นหลักที่อยู่ใน APEC ก็เลยถูกหลายๆประเทศอยากจะขอเข้ามาร่วมมือครับ ดังนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยเราเห็น สาม เขตเศรษฐกิจสำคัญขอเข้ามาเป็นสมาชิกของ APEC นะครับ สาม เขตเศรษฐกิจสำคัญนั้นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ เขตปกครองนะครับที่เราเรียกว่าเขตบริหารพิเศษนะครับ Special Administrative Regions ฮ่องกงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่อยู่ในพื้นที่ของสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยก็คือไต้หวันขอเข้ามาเป็นสมาชิกของ APEC ดังนั้นเวลาเราพูดถึง APEC เนี่ยเวลาเราพูดถึงสมาชิกเราเลยไม่ใช้คำว่าประเทศ เพราะอย่างกรณีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงหรือว่าไต้หวันเป็นประเทศเดียวกัน ก็เลยใช้คำว่าเขตเศรษฐกิจนะครับหลังจากนั้นเองนะครับก็มีเม็กซิโกนะครับกับปาปัวนิวกินีนะครับก็เข้ามาเป็นสมาชิกในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ตามด้วยชิลีในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับแล้วก็รัสเซียซึ่งเป็นสมาชิกลำดับสุดท้ายก็เข้ามาร่วมเป็นสมาชิก APEC ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยสมาชิก APEC ที่มาคุยกันในเรื่องของเศรษฐกิจความร่วมมือเนี้ยระหว่างภาคพื้นเอเชียกับภาคพื้นแปซิฟิกก็เลยมีด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจครับ
โห มีมากถึง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจกันเลย แล้วอย่างนี้มูลค่าของเขตเศรษฐกิจ APEC จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันคะเนี่ย
มูลค่าของ APEC ถ้าพูดถึงตัวของเขตเศรษฐกิจนะครับทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตรวมกันเนี่ยก็กินมูลค่าประมาณสัก สองในสาม ของทั้งโลกครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ
แล้วอย่างนี้เราสามารถพูดได้ว่า APEC คือเวทีลดความเหลื่อมล้ำของประเทศที่กำลังพัฒนาและประเทศที่พัฒนาแล้วได้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็อาจจะพูดอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าใน APEC เองเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของการให้แต้มต่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ เมื่ออินโดนีเซียนะครับ เป็นเจ้าภาพ APEC นะครับ แล้วก็ไปจัดการประชุมอยู่ที่เมืองโบกอ ซึ่งเมืองโบกอเนี่ยก็อยู่ทางตอนใต้ของจาการ์ตาไปทางตะวันตกนิดหน่อยนะครับ สัก หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ผู้นำของทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะครับที่มาประชุมตอนนั้นเนี่ยก็คุยกันว่าเอ๊ะเราน่าจะเดินหน้าเพื่อที่จะเปิดเสรีการค้าระหว่างกัน แต่แน่นอนระดับการพัฒนาการทางเศรษฐกิจไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นในเป้าหมายโบกอเนี่ยก็เลยมีการกำหนดว่าสำหรับเขตเศรษฐกิจที่เป็นเขตเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วนะครับประเทศร่ำรวยขอให้เปิดเสรีให้กับทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเนี่ยในปี สองพัน สิบ ในขณะที่ประเทศซึ่งมีระดับการพัฒนาการทางเศรษฐกิจระดับประเทศกำลังพัฒนาประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยขอให้เปิดเสรีในปี สองพันยี่สิบ เห็นไหมฮะว่าการสร้างความร่วมมือเนี่ยมันก็มีเรื่องของการให้แต้มต่อกันอยู่ อย่างเช่นเป้าหมายโบกอยที่ผมเล่าให้ฟัง ถึงแม้เป้าหมายจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็เห็นเจตนาครับว่าตัวผู้นำ APEC เวลาเขามาพูดคุยกันเนี่ยเขาให้แต้มต่อกับประเทศที่กำลังพัฒนามากกว่านะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของการเจรจาในมิติอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของเอ่อความร่วมมือทางการค้าที่จะลดละเลิกมาตรการกีดกันทางการค้าอย่างเงี้ยก็จะให้แต้มต่อกับประเทศกำลังพัฒนามากกว่านะครับ หรือว่าการเปิดตลาดเช่นเดียวกันครับ คือโบกอเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถูกต้องไหมครับ แล้วหลังจากที่โบกอเกิดขึ้นเนี่ยก็มีเวทีอีกเวทีหนึ่งในระดับโลกเลย นั่นก็คือเวทีพหุภาคีที่เรียกว่า World Trade Organization World Trade Organization หรือว่าองค์การการค้าโลกเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เพราะฉะนั้นการเปิดเสรีที่ทุกคนใช้อัตราภาษีและตารางการลดภาษีเดียวกันที่เรียกว่า Most Favored Nation ในกรอบที่มีสมาชิกเริ่มต้นเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ ต่อมาขยายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าประเทศภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยมันทำให้เกิดการเปิดเสรีที่ใหญ่กว่า APEC ไปแล้วถูกต้องไหมครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นความสนใจหรือว่าการที่จะมามุ่งมั่นในเรื่องของ APEC เนี่ยก็เลยลดลง แต่ว่าเมื่อเราเห็นละว่าพอเข้าสู่ทศวรรษ สองพัน เอ่อ การประชุมของ ดับเบิลยู ที โอ ในระดับพหุภาคีมันไม่สามารถไปต่อได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นการประชุมรอบ Millennium Round นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเนี่ยการประชุมมันล่มซะก่อน แล้วก็ไม่สามารถเปิดการเจรจาใหม่ได้ ต้องรออีกตั้ง สอง ปีเนี่ยคือปี สองพันหนึ่ง ถึงจะเปิดการประชุมรอบใหม่ได้ที่เรียกว่า Doha Development Round แต่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย Doha Development Round มันก็ยังไม่บรรลุผลอีกถูกต้องไหมครับ เจรจากันมา ยี่สิบ กว่าปีละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มประเทศ APEC เองก็ย้อนกลับมาที่โบกอเป้าหมายนี่แหละว่าเอ้ยในเมื่อ ดับเบิลยู ที โอ ที่เคยฝากความหวังเอาไว้ในเวทีพหุภาคี มันดูเหมือนจะไปต่อได้ยาก เพราะฉะนั้นเรามารื้อปัดฝุ่นการประชุมในกรอบ APEC ของเราไหม ในการที่จะเดินหน้าสู่การสร้างเขตการค้าเสรีที่เรียกว่า เอฟ ที เอ เอ พี หรือว่า Free Trade Agreement of the Asia Pacific โดยคนที่ผลักดันเรื่องนี้สำคัญขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนในปีที่เขาเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็คือปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับ เอ่อ ก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากนะครับ เพื่อที่จะผลักดันให้ เอฟ ที เอ เอ พี เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือหลักที่จะมั่นใจได้ว่าห่วงโซ่อุปทานในโลก เรากำลังพูดถึง สองในสาม ของเขตเศรษฐกิจทั้งโลกถูกต้องไหมครับ ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงค้าขายกันได้โดยไม่มีอุปสรรคครับ
รวมๆแล้วเนี่ย มีชาติไหนที่น่าจับจ้องในการประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยในครั้งนี้บ้างคะ
ผมคิดว่าชาติที่น่าจับตามองในปีนี้ก็แน่นอนนะครับ ทุกสายตาก็คงจะจับจ้องไปอยู่ที่กลุ่มหนึ่งก็คือความขัดแย้งของมหาอำนาจนะครับ มหาอำนาจในที่นี้ก็แน่นอนเรากำลังพูดถึงสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้นำนาโต้กับรัสเซียถูกต้องไหมครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มประเทศทาง เอาละอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มประเทศที่สนับสนุนโลกตะวันตกอะอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีอย่างเงี้ยก็คงจะมีประเด็นกับรัสเซียด้วยเช่นเดียวกับแคนาดาเช่นเดียวกับประเทศที่ที่เขาไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงนะครับอาจจะเป็นสิงคโปร์นะครับในในการเข้าไปมีปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนของรัสเซียตรงนี้ก็คงจะต้องจับตาดูว่าจะมีการ walk out จะมีการประท้วงอะไรหรือไม่นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจด้วยนะครับก็คือกลุ่มของผู้นำรุ่นใหม่ ที่เพิ่งจะชนะการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมาประชุม APEC มาก่อนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็อย่างเช่นอ่ะแน่นอน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของออสเตรเลียนะครับประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้นะครับ รวมถึงประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์นะครับ เฟอร์ดินานด์มาโกส จูเนียร์หรือว่าบงบงเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นที่จับตานะครับเพราะว่าไม่เคยมาการประชุม APEC มาก่อนเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับก็มือใหม่ APEC เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็คงจะถูกจับตามากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งคงจะต้องถูกมองด้วยนะครับนั่นก็คือผู้นำจีนถูกต้องไหมครับเพราะว่าผู้นำจีนเองเนี่ยจะมีการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์นะครับในเดือนตุลาคมหลังจากนั้นก็จะมีการตั้งกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็มีการตั้งกรมการเมืองแล้วก็ Standing Committee ของกรมการเมืองซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่า มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วให้สีจิ้นผิงยังคงดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็ประธานาธิบดีต่อเนื่องได้เป็นสมัยที่สามซึ่งเนี่ยคือสิ่งซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเพราะนั้นสีจิ้นผิงเองก็คงจะต้องถูกจับตามองในการมาประชุม APEC ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครั้งหน้า APEC Insight จะเป็นเรื่องอะไร ติดตามได้ที่ช่อง The State Time Wide World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย